ครับ สวัสดีครับ ผมพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็สวัสดีครับ ชาวประมงนะครับแล้วก็สมาคมประมงทุกท่านนะครับนะวันนี้เนี่ยผมได้รับมอบหมายหน้าที่ ในส่วนของการเข้ามาตรวจสอบติดตามนะครับแล้วก็บังคับใช้กฎหมายในส่วนของการทำประมงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญนะครับที่ผมต้องฝากนะครับก็คือความร่วมมือร่วมใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาเพื่อจะดูแลชาวประมงเพื่อจะดูแลให้พี่น้องคนไทยเนี่ยที่ทำชาวประมงทุกคนเนี่ยนะครับมีที่ยืนนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมจะเข้ามาดำเนินการก็คือการเน้นหนักนะครับในเรื่องของเจ้าหน้าที่ประสิทธิภาพในการตรวจนะครับของเจ้าที่รัฐนะครับแล้วก็การทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาของภาครัฐรวมถึงกลไกเครื่องมือทั้งหมดนะครับนะที่จะมาใช้ได้อย่างบูรณาการร่วมกันนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อจะให้พี่น้องชาวประมงเนี่ยได้ทำประมงอย่าง มีความสุขแล้วก็เป็นที่ยอมรับของต่างประเทศของ EU เป็นที่ยอมรับของ คนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถทำการประมงได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้น อีกสักพักหนึ่งผมก็จะลงไปเยี่ยมเยียนพบปะทุกท่านนะครับ ในพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อเราจะได้รับฟังปัญหาแล้วก็นำปัญหาของท่านเนี่ยเข้ามาแก้ไขนะดำเนินการอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเองจะทำงานคนเดียวไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านนะครับในสมาคมประมงนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขแล้วก็มีความ สมหวังทุกประการในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับขอบคุณมากครับ